เอามาเทียบกันทั้ง สอง ขุมพลังเครื่องยนต์เลย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo เกรด SV ส่วนด้านซ้ายมือของผม e:HEV SV ส่วนต่าง ห้าหมื่น บาท จุดแตกต่างก็คือนี่เลยตัว Emblem e:HEV แน่นอนจะมาพร้อมกับโลโก้กรอบสีฟ้า e:HEV เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะ พร้อมกับล้อขนาด สิบหก นิ้วเป็นสี two-tone ตัว e:HEV เนี่ยผมเคยทำได้ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ขับแบบบ้านๆยังไงผมยืนยันว่ามันเกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร
Sixty. One hundred.
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาทำการทดลองขับ New Honda City Hatchback สองพันยี่สิบสี่ นะเพิ่งเปิดตัววันนี้ได้ทำการทดสอบขับแล้ว ซึ่งวันนี้ครับผมเอามาเทียบกันทั้ง สอง ขุมพลังเครื่องยนต์เลย และก็เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าขายดิบขายดีแน่นอนนะครับ ด้านขวามือของผมครับ นี่คือ Honda City Hatchback สองพันยี่สิบสี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo เกรด SV เจ้าของราคาค่าตัว หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนด้านซ้ายมือของผมครับ นี่คือ Honda City Hatchback สองพันยี่สิบสี่ รุ่น e:HEV SV ครับ ราคาค่าตัว เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนต่าง ห้าหมื่น บาทตรงนี้ นอกเหนือไปจากขุมพลังเครื่องยนต์แล้ว มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง และสมรรถนะการขับขี่ สอง รุ่นนี้รุ่นไหนจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้ดีกว่ากัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของ New Honda City Hatchback โฉม Minor Change สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เราพาพรีวิวกันไปตอนเปิดตัวไปแล้วเนาะ วันนี้มา recap ให้เพื่อนๆฟังสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของชุดกระจังหน้าใหม่นะครับ เกรด SV เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นแบบชิ้นโครเมียมด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าจริงๆเนี่ยจะเป็นตะแกรงแบบรังผึ้งก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดกันชนด้านหน้านะครับ อันนี้เปลี่ยน shape เปลี่ยนทรงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ในตัว หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo เกรด SV เนี่ยตัวล้ออลลอย อันนี้เป็นล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ ลวดลายใหม่ แต่ว่า เกรด หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo เนี่ยจะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ส่วน e:HEV SV เนี่ยจะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะ ตรงนี้แตกต่างกันนิดหน่อย และในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของชิ้นกันชนท้ายตรงนี้ใหม่ก็มีความสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จุดแตกต่างระหว่างรุ่น e:HEV กับ หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo เนี่ยก็คือนี่เลยตัว Emblem นะครับโลโก้ของ Honda นะครับ ถ้าเป็นรุ่น e:HEV แน่นอนจะมาพร้อมกับโลโก้กรอบสีฟ้าแบบนี้นะ บ่งบอกความเป็นขุมพลัง Full Hybrid แล้วก็จะมี Emblem e:HEV นะครับนี่บ่งบอกความเป็นรุ่น Full Hybrid ของเขานะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อุปกรณ์มาตรฐานที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของระบบเบรกนะครับ ตัว e:HEV เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะ ถ้าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo เนี่ยเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ พูดรวมๆเลยทั้ง สอง รุ่นเนี่ยต้องบอกว่าการตกแต่งนะมาในรูปแบบเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าอุปกรณ์มาตรฐานฟีเจอร์จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เรามาเริ่มกันที่การตกแต่งก่อนนะครับ ทั้ง สอง ขุมพลังเครื่องยนต์นะครับในเกรด SV เนี่ยมาพร้อมกับเบาะนั่งที่เป็นเบาะหนังแท้สลับกับหนังสังเคราะห์นะครับ เดินด้ายตะเข็บสีเทาแล้วก็มีแถบสีเทาที่ตรงกลาง แล้วก็มีในส่วนของการตกแต่งที่คอนโซลหน้าเดินด้ายตะเข็บสีเทา แผงประตูเดินด้ายตะเข็บสีเทาเหมือนกัน คอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยสีดำแบบ piano black นะครับ คอนโซลกลาง piano black ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction อันนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับหน้าจอ Infotainment เนี่ยขนาด แปด นิ้ว แต่ว่าใน New Honda City Hatchback โฉม Minor Change สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยตัวจอตรงกลางเนี่ยมีการปรับในส่วนของ interface ใหม่นะครับ แล้วก็การแสดงผลเนี่ยทำได้ชัดเจนดียิ่งขึ้น ฟอนต์ตัวหนังสือใหญ่ขึ้น แต่ว่าขนาด แปด นิ้วเท่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของระบบการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายแล้วนะครับ อันนี้จอกลางก็เหมือนกันนะครับ ทั้ง สอง เกรดเลย สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างตัว หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo กับตัว e:HEV ที่เป็นเกรด SV ก็คือในเรื่องของหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ ตัว e:HEV เนี่ยจะได้หน้าจอที่ขนาดใหญ่กว่าเป็น ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว เพื่อแสดงรายละเอียดข้อมูลของในเรื่องของระบบ Full Hybrid การทำงานต่างๆนะครับ จะมีวัดรอบที่เป็นในเรื่องของวัดรอบของระบบไฮบริดของเขาเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo เนี่ยจะเป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่ นิ้ว เท่านั้นเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะ ตรงนี้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เบรกมือนะครับ ตัว e:HEV เนี่ยจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัว Auto Brake Hold ส่วนตัว หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo จะเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่ ซึ่งตรงนี้จะส่งผลถึงในเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control ที่ในตัว e:HEV เนี่ยจะมี with low speed ก็คือตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง และก็ออกตัวตามไปได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาใช้เบรกมือไฟฟ้า ส่วนเบรกมือ manual นะครับ จะเป็น Adaptive Cruise Control ธรรมดานะครับ ความเร็วต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลงไปแล้วเนี่ย ระบบจะตัดการทำงานทันทีนะครับ อันนี้คือจุดที่แตกต่าง แล้วก็ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ตัว e:HEV SV เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของช่องแอร์สำหรับห้องโดยสารตอนหลังมาให้ แล้วก็มีจุดเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้ สอง ตำแหน่ง ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกตอนหลัง เดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ใน Honda City Hatchback ตัว e:HEV เกรด SV จะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป วึบ
Sixty. One hundred.
เอาโห เป็นไง อัตราเร่งช่วงต้น จี๊ดไหม
Quarter mile.
สำหรับสมรรถนะการขับขี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คัน e:HEV SV นะ เป็นขุมพลังที่เป็นแบบ Full Hybrid นะครับ กำลังเนี่ยเพื่อนๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร Atkinson Cycle สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ กำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ทาง Honda เคลมเอาไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ถือว่าเป็นรถในกลุ่ม City Car ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดแล้ว Feeling ความรู้สึกการขับขี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว e:HEV เนี่ยที่เป็นระบบ Full Hybrid เนี่ยมันให้อัตราเร่งช่วงต้นที่กระฉับกระเฉง อ่า ปูดปาร์อย่างที่บอกไปว่าแรงบิดมันเยอะแล้วก็มาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ศูนย์จนถึง สามพัน รอบ อันนี้กดปุ๊บจังหวะเร่งแซงแรงต่างเฉียบขาดไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างด้วยความที่เป็นตัว e:HEV เนี่ยผมขับมาหลายครั้งแล้วนะครับ ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยมีความนุ่มนวล นั่งสบายมากๆนะครับ ส่วนหนึ่งเลยตัวเนี้ย e:HEV SV เนี่ยเป็นรุ่นย่อยเกรดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาแล้วได้ล้อขนาด สิบหก นิ้ว ซึ่งล้อ สิบหก นิ้วของ Honda City Hatchback ตัวใหม่เนี่ยมีการปรับ sizing ยางนะครับ ล้อ สิบหก นิ้วเนี่ยจะติดตั้งอยู่ในตัว อาร์ เอส ทั้ง สอง เกรดเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบหรือว่า e:HEV จะได้ล้อ สิบหก นิ้ว แล้วไซส์ยางเนี่ยปรับในส่วนของแก้มยางสูงขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก จากเดิมเนี่ย หนึ่งแปดห้า ห้าห้า แก้มจะเตี้ยกว่านี้ อันนี้ปรับเป็น หกสิบ แล้วอานิสงส์นี้ก็ได้ในตัว e:HEV SV คันนี้ด้วย ทำให้ Feeling ในการขับหรือว่าความรู้สึกในการนั่งขับตอนนี้เนี่ยมันมีความนุ่มนวลมากกว่าเดิมอ่าของเก่าแก้มยางมันเตี้ย มันก็จะมีความกระด้างกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยมีความนุ่มและเนี่ยดูดิช่วงรอยต่อถนนช่วงเนี่ยจุดเนี่ยชะลอความเร็วที่ต้องเป็นเส้นให้เบรกๆอ่ารอยต่อไม่เรียบเนี่ยเห็นไหมมันนุ่มนวลแบบดูแบบเออมัน comfort มากยิ่งขึ้น อันนี้ถือว่าดีส่วน handling ผมชอบอยู่แล้ว พูดทุกคันทุกครั้งนะครับ Handling ของรถยนต์ Honda ดีมากๆนะครับ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสวัสดุต่างๆนะครับทำออกมาได้โอเคเลยนะครับ อันนี้ก็คือสเปคคร่าวๆที่คุณควรรู้แต่สิ่งที่หลายคนอยากทราบ วันนี้ผมตั้งใจมาทดลองเลยก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัย อย่างที่บอกว่าครั้งนี้ Honda ใส่ Honda Sensing มาให้ครบทุกรุ่นย่อยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มระบบความปลอดภัยใหม่อีกหนึ่งรายการที่มีในรุ่นพี่อย่าง Honda Civic ใช่ไหมกับระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าออกตัวอ่ะ City ก็ได้มาแล้ว เท่ากับว่า Honda City ใหม่เนี่ยได้ระบบความปลอดภัย Honda Sensing เนี่ยครบทั้ง หก รายการตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยรุ่น S Plus ตัวถูกสุดก็มี Honda Sensing ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการทำงานของระบบ Honda Sensing ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ วิธีการเปิดใช้งานก็ทุกอย่างอยู่ที่บนแป้น ควบคุมพวงมาลัยตรงนี้นะครับผมเปิดในเรื่องของการควบคุมเลนแล้วนะครับ แล้วก็เปิดในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับอ่ะลองดูอ่ะตอนนี้ใช้ Adaptive Cruise เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะยกเท้าออกจากคันเร่งขออนุญาตนะครับ ยกเท้าออกให้ดู อันนี้มันเป็น Adaptive อันนี้เพื่อนๆรู้กันดีอยู่แล้ว Adaptive มันทำงานอย่างไรไม่ต้องพูดซ้ำนะครับ แต่ว่าในรุ่นที่เป็น e:HEV เนี่ย ทั้งสองเกรด ไม่ว่าจะเป็นตัวถูกอย่าง SV หรือว่าตัว e:HEV อาร์ เอส เนี่ย ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาจะได้ยัน with low speed ก็คือคันหน้าจอดหยุดนิ่ง เราหยุดด้วย คันหน้าออกตัวเราออกด้วย อันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เหนือกว่าในตัว หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo นะครับ ถ้าคุณซื้อตัว e:HEV แล้วก็ในเรื่องของเตือนการชนด้านหน้า อันนี้ก็เพื่อนๆเข้าใจอยู่แล้ว มีแจ้งเตือน มีช่วยเบรกอัตโนมัติ แล้วก็มีในเรื่องของ Lane Departure Warning มีเตือนนะครับ แล้วก็มี Lane Keep นะครับ แล้วก็มีดึงพวงมาลัยกลับ อ่ะ ตอนนี้ผมเป็น Adaptive Cruise Control อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตลดความเร็วหน่อย จะได้ลองให้เพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวลองดึงกลับดูนะว่าดึงขนาดไหน อ่ะ ผมแกล้งออก อ่า มีเตือนที่หน้าจอ มีดึงกลับ ขออีกทีนึง ปึ๊บ อ่า มีเตือน มีดึงกลับ พวงมาลัยกลับมาตรง Lane Keep ควบคุมรถให้อยู่กลางเลน โอเค ตั้งพร้อมกับ Adaptive Cruise เห็นไหม ไม่ต้องจับพวงมาลัย ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ตามรถคันหน้า ตามเส้นแบ่งถนน ควบคุมรถให้อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ตรงนี้มีจุดสังเกตนิดนึง ถ้าคุณอยู่ใกล้รถคันหน้ามากไป ตัว Lane Keep เนี่ยที่เป็นเส้นแบ่งถนนเนี่ยจะตัดการทำงาน เพราะว่ามันอยู่ในระยะที่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย แต่ตรงระยะห่างเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้นะครับ นี่จะมีระยะห่างที่สามารถตั้งค่าได้ อ่า หนึ่ง สอง สาม สาม ระดับนะครับ ใกล้กลางไกล อ่า มาตั้งก่อนนะครับ แล้วก็ ระบบการทำงานจากที่ทดลองใช้ไม่ว่าจะเป็น lane keep หรือว่าดึงรถกลับให้อยู่ในเลนเนี่ยมีความที่นุ่มนวล smooth นะ คือไม่ได้แบบดึงจนแบบโหสู้มือขืนกันขนาดนั้นนะครับ น้องค่อยๆดึงกลับให้อย่างนุ่มนวลอ่ะอันนี้ถือว่าดีมากๆ ก็ต้องบอกว่า Honda ก็ยังกักกักอยู่เหมือนกันนะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยหรือตัวช่วยในการขับขี่ต่างๆนะ อย่างกล้องรอบคันนะครับ Honda ก็ยังไม่ให้มาเหมือนเดิมนะนะครับ มีเฉพาะกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ e:HEV อาร์ เอส เท่านั้นนะ ถึงจะมีกล้อง Honda Lane Watch เปิดไฟเลี้ยวแล้วจะแสดงจอภาพขึ้นมาที่จอกลางนะครับ แต่กล้องรอบคันไม่มี เออ อันนี้ไม่เข้าใจ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือตัว Blind Spot นะครับ แจ้งเตือนจุดอับสายตากระจกมองข้าง Honda ไม่มี เออ อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน พูดทุกครั้งทุกรุ่นที่เปิดตัวออกมานะครับ ไม่เคยใส่มาให้สักทีนะ แต่ถามว่าเทคโนโลยีนี้ Honda มีไหม มีนะ ตอนที่ไปที่ญี่ปุ่นกับเขาเนี่ย ไอ Honda Sensing สามหกศูนย์ Honda Sensing Elite เนี่ยเขาเอามาโชว์แบบโหระบบความปลอดภัยเขาเยอะมากๆ แต่ก็ยังไม่ใส่มาให้ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตละกันนะครับ แต่ภาพรวมระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้ทำงานได้ดี เพียงแต่ว่ายังมาไม่ครบนั่นเองครับ อ่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ โห คีย์หลักด้วย ลืมพูดไปได้อย่างไรนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อ่ะ จอดติดไฟแดงเลย ฟึบ เน่ ตอนนี้นะครับ อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เอเวอเรจค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร นี่ดูที่หน้าจอได้เลย แต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยเราขับออกมายังไม่ไกลเท่าไหร่นะ สามสิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เซตศูนย์มา แต่ผมเคยขับแข่งประหยัดน้ำมันมาแล้วในตัว Honda City แต่ไม่ใช่โฉมแฮชแบ็กแต่มันเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ ทั้ง e:HEV ทั้งตัว หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo นะครับ อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่เคลมเอาไว้เนี่ยไม่ได้โอเวอร์เกินจริงนะ ผมขับแบบขับประหยัดสุดๆของผมอะตัว e:HEV เนี่ยผมเคยทำได้ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ แต่นั้นแบบปิดแอร์อะไรวิ่งที่คลิปที่แล้วที่ได้นำเสนอไปนะครับ แต่เนี้ยขับแบบใช้งานจริงๆ ขับแบบถ่ายรีวิว ขับแบบทดสอบอัตราเร่งด้วยนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร จาก สามสิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตร ถือว่าโอเค ถ้าขับแบบบ้านๆยังไงผมยืนยันว่ามันเกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรอยู่แล้ว ก็ถือว่าตรงตามที่ Honda เขาเคลมเอาไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร เป็นรถที่ประหยัดจริงๆ ใครอยากได้แบบระบบ Full Hybrid มีอัตราเร่งที่ดีนะครับ และประหยัดน้ำมันด้วย ผมบอกเลยว่า e:HEV เกรด SV คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ราคาดีด้วย เปลี่ยนมาลองอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ในตัว หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo ดูบ้างว่าเป็นอย่างไรแตกต่างกันขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห ช่วงออกตัวอืดกว่าชัดเจน โอ้โห ฟาดเกียร์สอง
Sixty.
ฟาดเกียร์สาม
One hundred.
โอ้โห หนึ่งร้อย อ่ะ ไหลไปหน่อย
Quarter mile.
ตัวรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo นะครับ ก็สเปคคร่าวๆ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยเป็น สาม สูบนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับ VTEC Turbo กำลังเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ ซี วี ที ก็แปรผันต่อเนื่องอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดทาง Honda เคลมเอาไว้ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ก็เป็นมาตรฐาน Eco Sticker ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีการปรับจูนหรือว่า setup ใหม่จากตัวโฉมเก่านะครับ เราขับกันมาบ่อยแล้วนะครับ แล้วก็ feeling ความแตกต่างเลยละกันนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองขับตัว e:HEV มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo ต้องบอกว่าความกระฉับกระเฉงในช่วงต้นของคันเร่งนะครับ ตัว e:HEV เนี่ยทำได้ดีกว่านะ การเร่งแซงจังหวะที่ต้องเค้นพลังเนี่ยช่วงออกตัวช่วงเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย e:HEV เนี่ยทำได้เฉียบขาดกว่าขึ้นไวกว่านะครับ ก็ดูจากตัวเลขอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้นะครับ แตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่เมื่อใดที่ความเร็วลอยตัวแล้วนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo อันนี้ต้องให้เขามาเต็มนะครับ หลายคนทราบนะครับ เอาไปตก เอาไปแต่ง เอาไป modify โอ้โห วิ่งกันกระฉูดนะครับนะจงนะแจ่ม โอ้โห สำนักนู้น สำนักนี้แต่ง หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo มาวิ่ง drag มาวิ่งแข่งกัน โอ้โห สนุกสนาน เพราะว่าชุดตกแต่งชุด modify เนี่ย ตัว Turbo มันทำได้ง่ายกว่านะครับ แล้วเดิมๆโรงงานผมเคยทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วสำหรับโฉมเก่า เดิมๆเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo เนี่ยวิ่งความเร็วเนี่ยทะลุ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ top speed ตอนนั้นผมทำได้ป้วนเปี้ยนอยู่ที่ สองร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าเป็น city car เป็นรถในกลุ่ม Entry Level ที่โคตรแรงจุดที่แตกต่างกันชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อกี้ขับใน e:HEV SV มานะครับ ขับยังไงก็เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร พอเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo ระยะทางเท่ากัน เพราะว่าก็ขับมาสลับรถในตำแหน่งเดียวกัน ขับมาเท่าๆกันนะครับ ตอนนี้หน้าจอ Average ของ หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo ทำได้อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ Honda เคลมเอาไว้ ยี่สิบสามจุดสาม ขับจริง ๆ สิบห้าจุดห้า นะครับ อาจจะมีการขับเร็วนิดนึงทดสอบนู่นนี่นั่น top speed หรืออะไรต่างๆ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่สวย ถ้าขับจริงๆ ป้วนเปี้ยน สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร อันเนี้ยมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าว่ากันในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน e:HEV กินขาดเลย อันนี้คือจุดเด่นหลักๆของ e:HEV แต่เทอร์โบได้ความเร็วปลายอ่าได้ความเร็วแบบลอยตัวเทอร์โบขับมันขับสนุกกว่านะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยที่ให้มาก็คือ Honda Sensing เมื่อกี้ทดลองให้ดูหมดแล้ว พอเปลี่ยนมาเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยทำงานเหมือนเดิม Lane Departure นะครับ Lane Keep ดึงกลับอะไรต่างๆ มีให้เหมือนเดิม ไฟสูง ไฟต่ำอัตโนมัติ Auto High Beam มีให้เตือนการชนด้านหน้า พร้อมช่วยเบรกมีให้เหมือนกันเตือนรถคันหน้าออกตัวมีให้เหมือนกัน ต่างกันคือ Adaptive Cruise Control ที่ตัว VTEC Turbo เนี่ยเขาไม่มี With Low Speed และนี่คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดของ New Honda City Hatchback สองพันยี่สิบสี่ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้ง สอง ขุมพลังเครื่องยนต์เนี่ยโหต่างก็มีจุดเด่นและจุดดีในแบบของตัวเองนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานของคุณนะครับ ในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo เหมาะกับใครบอกเลยว่าเหมาะกับวัยรุ่นสายซิ่งที่อยากจะเอาไปตกเอาไปแต่งต่อนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo บอกเลยว่าเดิมๆมันก็แรงมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของของตกแต่งการ modify ต่างๆ สำนักนู้นสำนักนี้ โอ้โห สามารถแต่งให้แรงกว่านี้ได้นะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ให้มาครบแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าราคานี้ซื้อได้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ส่วนในรุ่น e:HEV SV นะครับ อันนี้จะเหมาะกับคนใช้งานแบบทั่วๆไปกว้างๆหน่อยนะ ตั้งแต่มือใหม่นะครับ ยันผู้ใหญ่วัยเกษียณเป็นรถคันเดียวของบ้านที่ใช้งานได้ดีทั้งในเมืองขับขี่ออกต่างจังหวัดได้ ได้เปรียบในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน มีฟีเจอร์ มีอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาเยอะกว่า ส่วนต่างราคาที่เพิ่มมาแค่ ห้าหมื่น บาท บอกเลยว่าแค่ดิสหลังที่ใส่มาเนี่ย คุณเอาไปแปลงเองเนี่ย ราคาก็หลายหมื่นบาทแล้วมีแอร์หลังมาให้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ที่เป็น Type C สองตำแหน่งด้านหลังมาให้นะครับ แล้วที่สำคัญในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน อันนี้แตกต่างกันชัดเจน ถ้าคุณซื้อ e:HEV SV ระยะยาวมันจะคุ้มค่าคุ้มราคากว่านะครับ เพราะว่าในเรื่องของราคาน้ำมันแน่นอนถ้าเทียบกัน สี่ ปี ห้า ปีต่อไปนี้นะครับ e:HEV SV เติมน้ำมันถูกกว่าแน่นอนนะ อันนี้ก็อยู่ที่คุณเลือกแล้วว่าคุณชอบแบบไหน ถ้าชอบแบบซิ่งซิ่งเอาไปตกเอาไปแต่งมา หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo ถ้าชอบขับแบบเรื่อยๆ ขับใช้งานเป็นรถใช้งานประจำบ้าน ไม่ได้เน้นซิ่ง ไม่ได้เน้นอะไรไป e:HEV SV นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกอกถูกใจคลิปนี้ดูจบแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วย หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ อยากให้เทียบรุ่นไหนอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ